นี่นะครับ สตาร์ทจากบ้านก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับ ผู้ช่วยมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ ดูว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ ด่านแรกจะเจอหมาก่อนนะครับ นะครับ ดูนะครับ มาเร็วๆ รีบเดินเร็วๆ รีบเดินเร็วๆ นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นเส้นทางที่อยู่ข้างนอกอยู่นะครับ หมู่บ้านนะครับ บรรยากาศมากนะครับ ธรรมชาติ อันนี้จะเป็นสวนที่ใกล้บ้านอยู่ น้ำห้วยที่ถ่ายอยู่ตลอดครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ถ่ายอัปเดตทางเข้าสวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะวุ่นวายนิดนึง เพราะมีหมาเยอะนะครับ มาพ่อเร็ว มาพ่อเร็ว เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ มาแบบช้าๆ มาแบบช้าๆ วันนี้จะถึงกี่โมงครับเนี่ย รีบเดินเลย มา มา ดูนะครับ ดู มาเร็ว กลัวหมานะครับ มาพ่อนี่ มาพ่อนี่เร็ว มาเร็ว น่าจะไปไม่ได้ กลัวหมานะครับ หมาเยอะ มาขึ้นมาทางนี้เร็ว เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเร็ว มาแล้วครับ มาทางลัดครับ มาทางลัด มาเร็ว มาเร็ว เดินมาแล้วครับ หมามาแล้วครับ หมามาแล้วครับ มาพ่อ มา มา มาเลย มาเลย มานี่ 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 มาเร็ว มาเร็ว รีบเดิน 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 วิ่งละ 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 มาเร็ว มาเร็ว มา มา มาเลย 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 เดินมาเลย เดินมาเลย มาเร็ว มาเร็ว นี่หมาเยอะนิดนึงนะครับ ด่านแรกมาแล้วครับ มานี่ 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 มาพ่อนี่ เร็ว เร็ว ใจเดิน มา นะครับ นี่จะเป็นบ้านคนสร้างใหม่นะครับ บ้านไม่เยอะนะครับ ในนี้แต่ธรรมชาติสุดๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นสวนโดยส่วนมากนะครับ ผมเข้ามาบุกเบิก เริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะครับ มาทำสวนในนี้นะครับ จะเริ่มหัดเธอเดินเข้าสวนนะครับ เป็นสวนหลัก สวนที่ได้หมูมานะครับ ก็คือสวนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดินมาแล้วครับ มาพ่อเร็ว มา เดินแบบช้าๆ นิดนึงนะครับ ดูครับ มาแล้วครับ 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 นะครับ ธรรมชาติสุดๆ นะครับ ในนี้นะครับ มาลูกมา มาลูกมา วันนี้รู้เรื่องนะครับ เดินไปไหนมาไหนตามได้ตลอดนะครับ มา เร็วเร็ว รีบเดินเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มา นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม อ๋อ นะครับ โอเคนะครับ EP นี้เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ ตอนผมจะทำอยู่ประมาณ 3-4 EP นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ